กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะ วันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เราอยู่กับภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ นี่ก็จะเป็นคุณเสนาหอยเนาะเราก็ไม่เคยได้เอามาทำ YouTube สักที ก็ขออนุญาตคุณเสนาหอยนะคะ เพราะว่า มาเป็นครึ่งปีแล้วเพิ่งจะได้เอาคุณเสนาหอยโชว์ อ่าก็จะเป็นของเราเนี่ยจะเป็นแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสคนนี้นะคะ เป็นตัวการ์ตูนของเราจะทำเกรดพรีเมียมนะคะ โดยการที่ ใส่ในสูตรผสมทุกตัวแล้วการันตีว่าใช้ให้ได้ผลภายใน สาม วัน เจ็ด วัน สิบห้า วันนี่คือคอนเซ็ปต์ของเรานะคะ เพราะนั้น คุณภาพเราต้องสูง เพราะว่าหนึ่งเราซื้อเวลาให้กับเกษตรกรซื้อทางลัดนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมทุกตัว คือแทบไม่ต้องหาอะไรหาอยู่ในนั้นแหละ เคมีมันแพงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้โจมตีเคมีนะ ใครจะใช้แบบไหน แต่ว่าส่วนหน้าที่ของน้ำอ้อยเราไม่ใช่ปุ๋ย เราเป็นตัวปรับโครงสร้างดิน แต่ว่าตัวของฮิวมัสในล็อตนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าตั้ง ยาวตั้งแต่หน้าโรงงานลึกเข้าไปในโซนของโรงงานเนี่ยค่ะ ปีนี้เราซื้ออยู่ประมาณ สองพัน สองพัน ตันนะคะ ทีนี้ ในส่วนที่เราเข้ามากองเก็บเนี่ย เราก็จะขนมาจากที่น้ำอ้อยพาไปดูหน้างานนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้มานะ พอขนปุ๊บเราก็นู่นเลยค่ะ เข้าไปจนลึกในส่วนของโรงงาน แล้วก็ เอ่อ เคินขึ้นไปนะคะ จนเกือบแตะหลังคาเลยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเราก็จะเอาเอาตัวเนี้ยค่ะ ขึ้นสายพานบดโม่นะคะทำเป็นผงนะ เพราะนั้นที่เวลาเขามาเนี่ยเขาจะมีความเอ่อชื้นนะคะ ก็จะมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราได้มา พอได้มาเสร็จเนี่ย เราก็ต้องให้เขาแห้งค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ความชื้นอยู่ ก็จะมีกำมะถันซัลเฟอร์โพแทสเซียมนะคะธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอยู่ในนี้ แต่ว่าทีนี้ธาตุอาหารหลักมันมีไม่ครบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วแทบไม่มีเลยก็ว่าไปได้ เพราะว่าไนโตรเจนตัวหน้าจะไม่มีเลยนะคะ ข้างหลังก็ไม่มีนะ เพราะนั้นเราเอามาแต่งเติมนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเอามาผสมดิน <laughs> มันไม่มีค่ะ เราก็จะผสมในส่วนที่เราไม่ใช่ดินปลูกนะคะ แล้วเราก็ไม่มีดิน อยู่ในส่วนผสมของภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรา เราจะใช้คุณสมบัติของพวกกำมะถันอย่างนี้นะคะอย่างนี้ กำมะถันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมคะ นี่จะเป็นส่วนของกำมะถัน แล้วท่านผู้ชมจะเห็นแววๆขาวๆแวบๆๆๆอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของซิซิงค์ หรือสังกะสีเอ้ยโบลอนเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมซิงค์อืมก็คือจะเป็นเป็น เป็นในส่วนของอ่าธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในนี้ที่เป็นธาตุอาหารรองเนาะทองแดงแมงกานีสสังกะสี นะแล้วก็อ่าอ่ากำมะถัน ซัลเฟอร์อ่าค่ะเขาก็จะอยู่ในคุณสมบัติแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยเขาจะได้มาก่อนถึงชั้นถ่านหินนะคะ ไกฟ้าก็ทำการ เอ่อ เขาเรียกอะไรเอาไปเก็บไว้นะคะให้เก็บไว้ในโซนที่คัด วัตถุดิบที่ไม่ใช่ออกนะจะมีพวกบางทีมันก็ปนมาดินเชลเงี้ยเขาก็เมื่อก่อนในยุคแรกๆนี่ก็จะมีพวกดินเชลมาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีละนะคะก็จะมี ในส่วนที่เอ่อ ดูที่ที่ที่คือมันมันเป็นฮิวมัสบริสุทธิ์แหละพูดง่ายๆเพราะว่าเขาจะเป็นซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมอายุของเหมืองแม่เมาะตรงนี้นี่ประมาณสิบสามกว่าล้านปีไม่ถึงสิบสี่ล้านปีดีนะคะนี่นักธรณีวิทยานะ เราได้ข้อมูลจากไกลฟ้ามาเพราะนั้นเนี่ยในส่วนพวกนี้ค่ะที่มันจะเป็นไปช่วยเรื่องของการลดต้นทุน นะคะลดต้นทุนในเรื่องของ อไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะคะเพราะว่าส่วนของกำมะถันซัลเฟอร์เนี่ย แมลงอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้าเพราะว่าอาจจะกลิ่นนะเป็นกลิ่นเป็นคุณสมบัติที่อยู่ในตัวเขาเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นมิสเตอร์ฮิวมัสเราเองเนี่ย เรายืนยันว่าเราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะเนี่ย บางทีเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะคล้ายๆไม้ค่ะท่านผู้ชมเหมือนเหมือนไม้นะคะแล้วก็ แล้วก็เอ่อข้างในก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นหินนะคะนี่ก็จะ มีพวกทองแดงอยู่เนาะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก้อนนี้ นะคะ แล้วก็จะมีพวกซิงค์นะคะ มันจะเป็นซิงค์อย่างนี้นะคะเป็นซิงค์ เป็นขาวๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเป็นซิงค์เป็น ทองแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเป็นทองแดงนะคะส่วนใหญ่ก็จะคือมีส่วนคุณสมบัติอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกโบรอนเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ บางทีมันก็มีบ้างนะมีอินทรีย์วัตถุแต่โดยรวมเนี่ยต้องขอบคุณไกลฟ้านะคะตรงนี้ที่เขาดูแลในส่วนนี้ของเราแล้วก็คือให้สิทธิ์กับวิสาหกิจรอบชุมชนโรงไฟฟ้าเพื่อให้คนเกิดรายได้ตอนนี้ก็ สมาชิกเราหรือว่า พี่ลุงลุงป้าป้าที่อยู่กันมาเนี่ยคือ บางคนก็วัยเกษียณแล้วนะคะมาแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำงานนะคะก็ ก็ส่วนหนึ่งเราก็ดูแลเพราะว่าบางทีก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะก็จะเกิดการจ้างงานในชุมชนก็จะ คนในชุมชนเราหมดเลยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฮิวมัสเราเทิร์นไปเนี่ย สูงจนมิดหลังคาเลยนะคะ ข้างบนนี่ก็เกือบห้าเมตรเนาะแล้วก็ลึกเข้าไปนู่นเลยนะคะ บางทีคือเราเข้ามาในนี้ค่ะถึงเวลาเราก็นู่นเลยค่ะเข้า ไปใน copper นู่นนะคะก้อนสายพานมาโม่เหมือนกับที่คุณหอยมาสัมภาษณ์คราวก่อนนะคะแล้วก็จะใส่ พอได้มาเสร็จแล้วก็จะใส่กระสอบนะคะ
รู้รู้
เราไม่มีเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะเราไม่เคยเปลี่ยนนะพอแบรนด์เราก็อย่างนี้เลยเพราะบางทีพอแบรนด์เราเริ่มดังอะค่ะคุณภาพของเราสูงมันก็จะมีคนมาแอบอ้างบ้างนะคะก็เรื่องของกฎหมายนะเราก็แจ้งความไปแล้ว
ลูกพี่เลี้ยงดีเกินนะครับ
เนี่ยค่ะก็ทำ นี่คุณตโนตนะคะได้อยู่กับเรามาเจ็ดปีวันนี้ใช่ไหมคะ
ผลงานฝีมือ
ตโนตอยู่กับเรามาเจ็ดปีนะคะ สวัสดีครับ
ม่วน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จับวันนี้ถูกกับลูกพี่ไปตั้งอย่างนะครับ
สวัสดีครับยกมือไว้สวัสดีครับ
มาเลี้ยงลูกน้องอย่างดีล้ำกับดี
อันนี้คืออยู่คู่กับแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเลยนะคะลูก
บางทีเลี้ยงดีล้ำกับดีลูกน้องนะได้ขายตัวไม่รู้
แล้วก็พี่ทามสวัสดีครับลูกค่ะพี่ทามก็เป็น
แล้วเราต้องพอต้องเย็นเอาเนาะครับ
เยาวชนใน
เลี้ยงลูกน้องนี่นะ
นี่นะคะเป็นลูกเป็นหลานเราแล้วก็เป็น
เนาะ อย่างบ่ายจากของตัวของผมตัวนี้
คนในชุมชนอันนี้ก็น้องปุ้ยนะคะน้องปุ้ยก็
จะเลี้ยงลูกน้องเป็นอย่างดี
มือปั้นสวัสดีค่ะโอ้ดีมากมีมารยาทในการทำ ยูทูบ มากอันนี้ก็เป็นแก้วแล้วก็เป็นป้าดีนะคะคุณยดีสวัสดีค่ะโอ้โหเนี่ยค่ะไม่ได้เลยนะ
จากลา
มารยาทดีเยี่ยมค่ะ
แต่ยุ่งหมดว่ะ
ทีนี้ก็คือเราก็ใส่ copper นะคะบดเสร็จเราใส่นู่นนะคะถึงเวลาเราก็ mix ส่วนผสมที่ใส่พานนู่นนะคะเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะจานเราก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ เราก็ จานเราก็เปลี่ยนใหม่นะคะเพราะเรา เจ็ดปีเราเปลี่ยนจานเป็นสแตนเลสสแตนเลส คุยก็ปั้นไปนะคะเราก็สเปรย์น้ำหมักเข้าไปนะคะมันจะมีในส่วนของน้ำเราก็จะเป็นน้ำซอสที่เป็นสูตรของเรานะคะ เราปั้นไปนะคะอย่างนี้นะคะได้มาเพราะนั้นสีที่เราได้ออกมาค่ะ ก็จะได้มีนี่นะคะ ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องดำค่ะไม่ใช่ว่าฮิวมัสต้องดำเพราะว่าเราใส่ส่วนผสมของเรานะคะ พอส่วนผสมเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราปรับค่า พี เอช เรียบร้อยถึงเวลาเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยใส่ไปพืชต้องไม่ตายนะคะแล้วดินก็เราการันตีต้องดินต้องดีภายในสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันนี่คือคอนเซ็ปต์เรา ที่สำคัญคือตอนนี้เราทำในกลุ่มปาล์มปาล์มเนี่ยสามวันนะคะเอ่อต้นเล็กเนี่ยแตกช่อเลยนะคะเป็นยอดขึ้นมาเลยแล้วสิ่งที่สำคัญคือเอ่อเราติดจั่นภายในยี่สิบวันนะคะแล้วคนที่แทงยอดทุกสิบห้าวันเนี่ย น้ำหนักเพิ่มนะคะ ห้าร้อยกิโลต่อตัน เพิ่มขึ้นทุกทุกทุกสิบห้าวันนะคะ ในการลดต้นทุนก็คือใช้ตัวนี้นะคะเนี่ย นะคะ บางทีเด็กมีอย่างนี้บ้างนะคะก็จะเป็นพวกของยิปซัมไม่เป็นไรค่ะเราก็แค่คลี่ๆอย่างเงี้ยเขาโดนน้ำก็แตกตัวซึ่งเป็นข้อดีตรงนี้แคลเซียมจะสูงนะคะเนี่ยค่ะแค่จับก็โดนละบางทีมันก็จะเห็นเป็นแบบเฮ้ยทำไมเป็นลูกๆอะไรเงี้ย พอจับไปมันก็แตกตัวนะคะเพราะบางทีคือเราต้องการเปอร์เซ็นต์การละลายสูงมันจะไม่เป็นเม็ดแต่ถ้าเกษตรกรที่ต้องการเป็นเม็ดเราก็จะมีอีกจานหนึ่งนะคะที่แยกจานออกไปก็คือเป็นเม็ดที่แบบเข้าเครื่องพ่นพ่นนะคะทีนี้เราไปดูส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวของยิปซัม ว่าพาไปดูในตัวของยิปซัมทีนี้ ตัวยิปซัมเองเนี่ยค่ะก็คือ เราจะมานำมา mix ส่วนผสมนะคะ ตัวยิปซัมนี่ก็เราได้จากตัวโรงไฟฟ้านะคะแม่เมาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้มาค่ะ เราเราได้ดัมมาเสร็จเนี่ยค่ะเราก็จะ ใช้รถดันดันนะคะแล้วก็ใช้พยางคลุมเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้กำมะถันหรือตัวซัลเฟอร์นะคะแล้วก็ตัวแคลเซียมตรงนี้มันสูญสลายไป ก็ที่สำคัญต้องมีตัวซัลเฟอร์ตัวซัลเฟอร์จะต้องไม่สูญสลายไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยไอตัวที่อ่ามันก็จะมีความชื้นอยู่นะคะเนี่ย อันนี้คือ ในกระบวนการของการไฟฟ้าก็คือใช้สกัดดักจับซัลเฟอร์นั่นเองนะคะเพราะนั้นตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นยิปซัมสังเคราะห์นะคะในตัวของยิปซัมสังเคราะห์เนี่ยจะมีตัวแคลเซียมสูงนะคะแคลเซียมสูงแล้วก็จะมีซัลเฟอร์นะบางคนก็บอกคุณว่าซัลเฟอร์กับกำมะถันตัวเดียวกันไหม ไม่ก็ไม่ได้เก่งแลบนะแต่รู้แต่ว่าคือถ้าบอกไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนผสมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็จะ mix ส่วนผสมนู้นไม่ใช่ว่าสองตัวนะเราก็จะมีตัวอื่นค่ะ โดโลไมต์นะคะเราก็ใช้แหล่งที่ดีที่สุดนะคะในการนำกระบวนการมาเอ่อ มา mix ส่วนผสม อ่าทีนี้ก็คือในส่วนของยิปซัมเองนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นยิปซัมสังเคราะห์เราได้จากการสกัดดักจับซัลเฟอร์ใน ในตัวโรงไฟฟ้านะคะเพราะนั้นนี่เป็นผลพลอยได้นะเขาเรียก เรียกว่าอันนี้มันก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปแน่นอนค่ะฮิวมัสมันไม่ มันไม่ได้มันไม่ได้ดำแน่นอนเพราะว่านั่นเห็นท่านผู้ชมจะเห็นด้วยว่าระหว่างกองฮิวมัสกับตรงเนี้ยเนี่ยค่ะอันนี้ดำนี้อันนี้พอมาเข้าสีกันเนี่ยจะให้มันดำเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าค่า พี เอช มัน สี่จุดห้า เนี่ย เวลาไปใส่พืชโดยตรงแล้วพืชตายนะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาปรุงนะคะหลายคนก็บอกมาใส่ดินดินตรงไหนเขาไม่มีดินนะเนี่ย เราจะเอาดินมาปั้นทำไมอะใช่ไหมแล้วมันในส่วนของอันอันเนี้ยก็คือเราผสมละนะคะในผสมในสูตรของน้ำอ้อยละนะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะคะก็โทรมาถามน้ำอ้อยก่อนเวลาจะใช้ของเราเนี่ยบางตัวแทบไม่ต้องซื้อมาใส่นะคะแล้วว่ามันจะสิ้นเปลืองเงินเปล่าๆแล้วก็ต้นทุนมันก็จะแพงขึ้นแล้วแถมยังช้าอีกนะคะแล้วก็มันไม่ มันไม่ทันของเราเนี่ยเราเป็นเกรดพรีเมียมเราเป็นสูตรของเกรดพรีเมียม ใครสนใจก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้เลยก็ศูนย์ แปด สองนะคะห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้าน้ำอ้อยจะบอกเป็นระยะแล้วก็ฝากไว้ที่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะ เอ่อ ในตรงเนี้ยถ้าจะกราบขอบพระคุณก็ ทั้งไฟฟ้านะคะวันหนึ่งก็เราน่าจะ เอ่อได้ต้นทุนที่ถูกกว่านี้นะคะเพราะว่า ตรงนี้เราก็ยังสู้ต้นทุนที่สูงอยู่ไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อของตัวของยิปซัมเองหรือว่าตัวขนส่งเองก็ตามนะคะ ก็น้ำอ้อยก็จะมีในส่วนของป่ามันนะคะที่ทำเนี่ยเห็นไหม เราจะขายต้นมันได้ตลอดนะคะเพราะนั้นก็ใช้ของเราทั้งหมดเลย ป่ามันโซนนู้นนะคะเห็นไหม ที่นำมาโชว์ก็คือวันนี้ที่จะบอก จะบอกว่าของปีหกห้านะคะ เรามีพอสำหรับเกษตรกรเลยก็คือสูงขึ้นไป นู่นยาวขึ้นไปนู่นเลยนะคะ อ่าเราก็จะมีที่กองเก็บอย่างถูกต้องนะคะเพราะว่ามันต้องเก็บกองเก็บให้ดีอันเนี้ย เดี๋ยวพอเขาให้โดนแดดเนี่ยเราจะใช้ผ้ายางคลุมด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ผ้ายางเราคลุมแล้วถึงเวลาให้แห้งเราก็จะพยายามดันเอาโซนหน้าเข้าไปใช้ก่อนนะคะ แล้วโซนที่อยู่ข้างในเราก็เก็บไว้นะโซนข้างหน้ามัน แห้งดีแล้วก็เอารถดันเข้าไปดันดันเข้าไปแล้วก็โม่นะ นี่ค่ะภายใต้แบรนด์เรานะเราไม่มีการเปลี่ยนแบรนด์นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมิสเตอร์ฮิวมัสเขาเออข้างใน เขาเป็นมิสเตอร์ฮิวมัสแต่เขาเปลี่ยนยี่ห้อไม่มีนะคะตอนนี้เกิดการฟ้องร้องกันอยู่นะคะเพราะว่า เออเราจดทะเบียนพาณิชย์คุ้มครองแบรนด์เราเรียบร้อยนะคะแล้วเอ่อต้องกราบเรียนไว้ก่อนว่าถ้าใครที่ต้องการ มิสเตอร์ฮิวมัสถ้าที่ดีที่สุดโทรมาหาน้ำอ้อยก่อน แล้วเราก็จะแบบมีตัวแทนนะคะแล้วก็ใน Lazada เราก็มีกดซื้อนะคะแต่ใน Shopee เนี่ยเราก็ต้องตรวจดูให้ให้ชัวร์ก่อนนะคะเพราะนั้นเราน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลนะคะ เราใส่ได้ทุกที่เพราะว่าเราไม่ใช่ปุ๋ยแต่เราเป็นตัวปรับโครงสร้างดินแต่น้ำอ้อยเป็นคนขี้เกียจค่ะ น้ำอ้อยเป็นคนขี้เกียจน้ำอ้อยแบบเออ ใส่ทีเดียวเลยนะคะคือใส่ธาตุอาหารลงไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ต้องเห็นผลภายในสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันนี่คือคอนเซ็ปต์ของน้ำอ้อยนะคะวันนี้ก็ ทั้งหมดที่พาชมนะคะของของฮิวมัสนะคะต้องขอบคุณทั้งไกลฟ้าเองนะคะที่ ได้พัฒนาช่วยกันช่วยช่วยก่อให้เกิดลายเขาเรียกก่อให้เกิด ก่อให้เกิดก่อให้เกิดงานก่อให้เกิดสภาเศรษฐกิจนะแล้วก็ก่อให้เกิดการจ้างงานก่อให้เกิด สิ่งที่เราทำให้มันทรงคุณค่าสำหรับเกษตรกรไทยทั่วโลกทั่วโลก <laughs> ทั่วโลกทั่วประเทศก่อนแต่ว่าตอนนี้ของน้ำอ้อยก็ข้ามไปมาเลไปลาวนะคะลาวสองฝั่งเราฝั่งเวียงจันทร์และฝั่งลาวฝั่งบ่อแก้วก็ต้อง กราบขอบพระคุณทั้งพี่น้องทั้งชาวไทยนะคะเราเป็นลูกค้าที่เราอยู่กันมาเจ็ดปีนะคะบางคนก็ อยู่กันมาสามปีห้าปีปีกว่าแต่ว่าก็จะมีตอนนี้ก็คือลูกค้าที่ลาวนะคะน้ำอ้อยก็ สบายดีนะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวลาวที่ ตอบรับนะ product ของเรานะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับที่รู้จักน้ำอ้อยดีนะคะก็ต้องขอบคุณทั้งพี่ลีทั้ง ฝั่งเวียงจันทร์เนาะแล้วก็น้องแจ็คที่บ่อแก้วนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ขอเบอร์โทรมาได้เลยนะคะทางฝั่งลาวเราก็จะมีแบบเข้าไปในลาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องขอบคุณทั้งกายฟ้านะคะขอบคุณทั้ง คุณเสนาหอยนะคะที่กายฟ้าได้พามาแล้วก็ยอมรับว่าของเราเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ทำเกรดที่คุณภาพสูงเพื่อที่จะตอบรับกับสภาพดินตอบรับกับสภาพอากาศนะคะเพราะว่าในส่วนหนึ่งคือ ของเราเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็พอส่งลงไปในดินเอาดินไปตรวจแล้ว ก็ต้องเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตที่ได้ก็ต้องเป็นผลผลิตที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเองเราไม่มีการลดคุณภาพแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า เอ่อเราใช้เวลาเจ็ดปีทั้งการที่ทำสูตรด้วยแล้วก็ชื่อเสียงของแบรนด์ด้วยตัวแบรนด์เองเนี่ยน้ำอ้อยก็จะบอกเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องฟังน้ำอ้อยนะคือทุกคนจะต้อง แบรนด์เราต้องเป็นตัวตอบโจทย์ใส่ดินแล้ว รดน้ำนะคะแล้วก็ไปดูที่ยอดมันเลยนะคะก็จะส่งผลภายในกี่วันกี่วันนะแล้วก็เราดูแลดินเพราะฉะนั้นทุกคนจะถามว่าใส่อันนั้นอันนี้ได้ไหม ใส่ได้ทุกอย่างค่ะที่ปลูกบนดิน ตอนนี้ก็มีคนเอาไปสมน้ำนะคะ แล้วก็ปลูกผักในน้ำก็ไฮโดรโปนิก ก็ได้ค่ะ มันก็จะไปช่วยดูดซับกลิ่นที่มันเป็นพวกกลิ่นต่างๆที่ได้จากผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็รสชาติดีขึ้น แล้วก็ clean ด้วยนะคะ ดูดซับเคมีด้วย เพราะว่าในส่วนของฮิวมัสเองเขาก็จะมีส่วนผสมของพวกถ่านด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นประเภทของถ่านหิน ก็จะใช้ในการดูดกลิ่นดูดสารพิษนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่การที่เราทำนะคะ เราทำวัตถุดิบเนี่ย เราจะต้องใช้วัตถุดิบที่สูงนะคะ เกรดต้องสูง ตารางธาตุก็ต้องสูง แล้วถึงจะส่งทุกอย่างครบลงไปเสร็จแล้วทุกอย่างจะต้องไม่ขัดกันนะคะ บางทีเนี่ยน้อยใช้ศัพท์บางคนก็ขัดแย้งน้อยก็จะบอกว่า ศัพท์บางคนก็จะบอกว่าธาตุอาหารไม่กดทับ หรือว่าพูดง่ายๆว่ามันไม่มีอะไรไปข่มตัวไหน ถ้าตัวไหนมันมากเกิน มันก็จะไปบล็อกนะคะ แต่ตัวเราเป็นตัวที่ปลดปล่อย เอาเคมีที่ตกค้างในดินมาให้กับพืช เพราะนั้นส่วนสำคัญในการที่เราจะลดต้นทุนให้ได้นั่นหมายความว่า เราต้องมีตัวช่วยในดินที่จะเกิดการลำเลียงโพแทสเซียมเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะนำแคลเซียมขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นใบผลผลิตเรานะคะเพราะนั้นคอนเซปต์ของน้ำอ้อยหนึ่งเก็บผลผลิตก่อนคนอื่นนะคะ เราเพาะตั้งแต่ต้นกล้านะลืมบอกไปอย่างสวนยางพาราเนี่ยเขาก็จะแบบ ใช้เพาะกล้าเลยนะคะ ต้นโตนะคะโตไวรากโตไว แล้วก็ พอโตไวปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือผลผลิตเราออกก่อนคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็น ยางพาราเนี่ยหน้ายางตายนึ่งเนี่ยหรือต้นยางตายนึ่งทั้งต้นเนี่ยอย่าไปตัดนะคะใช้ของน้ำอ้อยเนี่ย ประมาณสิบห้าวันกรีดได้แต่ทุกคนเขาจะเก็บไว้ประมาณเดือนหนึ่งเขาสงสารต้นยางนะคะ แล้วก็ในส่วนของปาล์มนะคะปาล์มนี่ก็สามวันแตกยอดนะแล้วก็ยี่สิบวันติดจันทร์ ที่สำคัญคือแทงยอดเออแทงแทงปาล์มเนี่ย คอปาล์มจะต้องไม่ขาดนะคะแล้วก็แทงทุกๆเอ่อสิบห้าวันบางคนแทงทุกเจ็ดวันบางคนแทงทุกสิบห้าวันบางคนแทงทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ พอแทงเสร็จเขาก็ใส่แทงเสร็จเขาก็ใส่ในในส่วนของปาล์มเนี่ยเราจะมาคุยอีกทีใน เกษตรกรกลุ่มระนองสุราษฎร์สงขลานะคะแล้วก็ตรัง แล้วก็พังงานะคะแล้วก็ชุมพรก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ของเราเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็ ทุกคนก็ happy ค่ะเพราะว่าเขาก็เจอ หลายตัวเหมือนกันที่เขาใช้แล้วคือต้นทุนมันสูงแต่เราไปลดการจัดการในเรื่องของเวลานะคะและดินดีแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆเราใส่ไปค่อนข้างครบค่ะวันนี้น้ำอ้อยก็พาทัวร์แล้วก็คือแบบพูดจน จนน่าจะหมดพุงแล้ว <laughs> พุงจะได้ยุบหน่อย พูดจนหมดพุงแล้วก็ขอบคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะไกลฟ้าหรือว่าของคุณเสนาหอยก็ดีที่มาเยี่ยมโรงงานเราแล้วก็ ขอบคุณเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศนะว่าอยากให้คนไทยได้ใช้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปดังอยู่ต่างประเทศถามว่าดีไหมก็ดีนะว่าดีใจแต่ว่าดีใจที่พี่น้องชาวราเออชาวชาวลาวแล้วก็ ทางมาเลตอบรับอย่างดีแต่ว่าในส่วนตัวของน้ำอ้อยแล้วน้ำอ้อยอยากให้คนไทยนะคะช่วยกันพัฒนาไม่เพราะว่าเราเรา เราทั้งเรื่องข้าวอย่างเงี้ยค่ะที่จริงแล้วเราจะต้องทำคุณภาพสูงนะคะแล้วก็เราถึงจะมาเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ตอนนี้ประเทศอื่นเขาแย่งเราไปเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนาะเราก็ เราก็ต้องถีบตัวเองขึ้นมานะคะเพราะว่าในกระบวนการเราต้องเข้าใจก่อนเราต้องทำดินให้ดีก่อนไม่ทวนนะคะต้องทำดินให้ดีก่อน พอดินดีแล้วเนี่ยเราจะ ลดต้นทุนอย่างอื่นได้แล้วก็เอ่อเราก็จะใช้ อย่างอื่นได้น้อยลงแล้วก็ลดขั้นตอนในการทำนะแล้วก็เสียเงินน้อยหน่อยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีเงินเหลือในกระเป๋าเยอะนะ อยากให้พี่น้องชาวไทยนะนะคะได้ใช้ก่อน เพราะนั้นมันก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องตั้งแต่เหนือจรดใต้ตั้งแต่เชียงรายยันเบตงปัตตานียะลานะคะ แล้วก็ไปถึงมาเลต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ไปอยู่ หรือแม้แต่พี่น้องชาวลาวที่ที่ยอมรับของน้ำอ้อยแล้วอุตส่าห์ข้ามฝั่งมาแล้วก็ มาเอาไปด้วยนะคะแล้วใช้เองด้วยนะคะจะเป็นกลุ่มพวกผักพวก เอ่อพวกทุเรียนพวกไม้ยืนต้นทั้งหลายทุกอย่างน้ำอ้อยช่วยได้หมดเลย แต่อยากให้พี่น้องชาวไทยเราช่วยนะคะกันใช้เยอะๆเพราะว่า พอทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้ออกซิเจนนะคะหายใจโล่งในสวนนะเพราะนั้นวันนี้น้ำอ้อยจะกราบลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะถ้าโทรหาน้ำอ้อยก็ที่ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้านะคะก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยเรื่องดินนะคะว่าเราเจอดินแบบไหนปัญหาแบบไหนปรับค่า พี เอช ได้ยังไงแล้วจะทำให้มันรอดได้ยังไงในโรคต่างๆเราลดการใช้ยาฆ่าแมลงหรือในส่วนของอย่างอื่นที่มันแพงนะคะเพราะนั้น ก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้เลยวันนี้น้ำอ้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะแล้วก็กราบลาไปเพียงเท่านี้แล้วก็มีอะไรก็โทรมาและเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยค่ะสามารถแอดเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะถ้าเห็นประโยชน์ก็กด ไลค์ให้นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยช่วยแชร์ให้นิดนึงถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe ติดตามน้ำอ้อยแล้วกดกระดิ่ง ให้มันเตือนนะคะเวลาขึ้นมาก็จะได้น้ำอ้อยก็จะได้นำ ทุกอย่างมารีวิวนะคะว่าเออเรา ทุกวันเนี้ยคือมันต้องเห็นของจริงนะคะแต่ว่าถ้าโทรมาเจอตัวจริงก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะวันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะของเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ